หมดเลยก็ได้ฮะอ่ะคนละข้างอ่ะจะได้เก็บภาพตรงนี้ไว้อ่ะ
อ่า
นะคะ
อ่ะ
ก็ร่วมสนับสนุนนะคะเงินทำบุญในครั้งนี้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ
นอกจากประกาศเปิดงานให้เราแล้วยังใจดีอีกเนาะ
ครับนะฮะ
นะคะ
นะครับถ้า
ค่ะ
ขอบคุณมากครับครับ
ทุกๆทุกๆพื้นที่นะครับถ้ามีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เข้าใจสังคมของมอไซค์เรานะครับทุกที่นะครับขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ช่วงนี้ยังไงก็
เดี๋ยวให้
ให้พี่อนุวัฒน์
พี่วัดให้พี่นิวัฒน์
ครับกล่าวสักนิดครับ
กล่าวอะไรสักนิดนึง ค่ะ
ครับก็สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ที่ เดินทางกันมาช่วยเหลือผมเหมือนเคยเหมือนที่ผ่านมานะครับ แต่ที่ขาดไม่ได้ก็คือ บุคคลที่อยู่ด้านหลังผมนะครับ ทุกท่านเลยนะครับ ท่านผู้ใหญ่ ทุกท่านนะครับ ผมผมขออนุญาตไม่กล่าวชื่อ แต่ทุกท่านถือว่ามีมีบุญคุณกับกับผมนะครับ กับกลุ่มโลมาของเรานะครับ ผมขออนุญาตกล่าวแทน ขอบคุณแทน สมาชิก ของกลุ่มโลมาทุกท่านนะครับ ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
ก็ใช้ปรบมือดังๆค่ะ นะคะ
นะฮะ
ค่ะพูดจบค่ะ
ก็ ทีละท่านเลยนะครับเอาเป็นว่า
ค่ะ
ตรงนี้นะครับก่อนที่ท่านจะลงไปเราจะได้รู้หน้าค่า
ครับ
ค่ะ
ตาว่าท่านนะท่านแรกมันก็คือท่านประธานที่กล่าวเปิดงานเมื่อสักครู่นี้ก็คือท่านสจเสก
ฮะ
นะครับก็คือท่านสมประสงค์นะครับ
ค่ะ สก ค่ะ
ครับ
สายสินวัฒน์นะครับนะอันนี้ท่านที่สองนะครับท่านกำนันจารุกิจนะครับซึ่งเป็นพี่ชายหรือว่ากำนันสมหมายนั่นเองท่านที่สามนะครับเป็นผู้ใหญ่นวรัตน์นะครับเป็นผู้หญิงแน่นอนนะฮะ
ค่ะ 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 เห็นมาสามปีแล้วนะ
นะ นะฮะ แล้วก็ท่านต่อไปนะครับสสสทบุญส่งนะครับคนนะนี่นะฮะแล้วก็ท่านต่อไปครับรองนายกสมศักดิ์ครับนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านต่อไปนะครับคุณวิชาญนะครับคุณวิชาญ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็คุณลนใช่ไหมคน หรือหรือ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ได้มา
คุณวิชาญคุณารมณ์ค่ะ
ท่านต่อไปเป็นท่านอบตอำนวยนะครับท่านอบตอำนวยนะครับแล้วก็
ค่ะ
ท่านผู้ใหญ่มิน
ท่านอบต อิถาทรัพย์นะฮะนะฮะท่านอบต
ค่ะ
อันนี้
เป็นอบตคลองตำลุ
ครับอันนี้ท่านผู้ใหญ่มินนะครับ
นะครับทุกๆ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่กล่าวเปิดงานไปด้วยผู้ใหญ่ใจดีของ
ครับ
คุณ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ชาว
ขอบคุณ
ทุกท่าน
ไบค์
มากครับ
เลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก
วันนี้นะครับ
นะครับ
นะคะ
แล้วก็อย่างที่บอกอย่างที่บอกนะครับว่าท่านได้
ก็ปีนี้
บอกแล้วว่าท่านประกาศสงครามกับยาเสพติดนะครับ
ปีปี ครับ แล้วปีนี้นะพี่วัดพูดเยอะนะ
ไอ
พูดเยอะกับทุกปี
เริ่ม
พูดเยอะทุกปีทุก
เลย
เริ่ม
ปีผมพูด
สะสมสะสม
เริ่มเริ่มเริ่ม
ขอบคุณมากพี่
เดี๋ยวปีสี่เปรี้ย
นะอ่าใช่
เริ่มเริ่มแก่วิชา
ฮะ
เดี๋ยวปีที่สี่นะพวกเราตกงานแล้วตกงาน
พี่วัดพูดเองเลย
แล้วเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้อ่าพี่วัดเขาบอ
นะน้องโยนะ
ค่ะ
กว่า อะไรที่มันขาดตกบกพร่องก็ขออภัยด้วยนะครับทาง
นะฮะ
ค่ะ
โลมาบอกว่า
แล้วก็ แล้ว
รับไว้
แล้วสิ่งสำคัญคือวันนี้ท่านสจเสก
นะครับ ฮะ
ท่านขี่รถนำขบวนกับพวกเราด้วยนะ
ค่ะ
ครับ
ครับเพื่อที่จะแห่แห่ธงตรงนี้มาแล้วก็
อ่าฮะ
นะครับก็ฝากเพื่อนๆใครที่ยังไม่ได้ลงนามถวายพระพรแด่องค์พระบาทสมเด็จ
ครับ
ค่ะ
พระเจ้าอยู่